ขอบคุณเพจผู้แปล แปลไทยโดยเพจแมวเหมียวลองแปลค่ะ
ท่านอ๋องเชิญด้านนี้พะยะค่ะ เอ๊ะ
อะ อ๋อ
เสี่ยวจิว
อ่า
รับไว้ จิวซื่อ
พี่หก จิ๋วซื้อกลัวเหลือเกิน
ไม่เป็นไรแล้วนะไม่เป็นไร จิ๋วซื่อ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ
อ่า
แม่นางเซินโปรดไปที่จวนตระกูลมู่สักครู่ พวกเราจะตรวจสอบสักหน่อยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
คุณชายหก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าเลยนะเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้ผลักคุณหนูมู่ตกลงมา
คุณชายหกพวกเราพูดดีๆกันเถอะขอรับ พูดดีๆ พูดดีๆอะไรของเจ้า หากเซินอิงอิงไม่ได้ลงมือ หรือว่าจิ๋วซือปีนที่กั้นและกระโดดลงมาเองอย่างนั้นเหรอ เออคือคือว่าเรื่องนั้น
เมื่อวานนางก็ปีนขึ้นหลังคาจวนนะเจ้าคะ
เสียงเบา ไหนเจ้าบอกว่าเมื่อวานเจ้าไม่เห็นจิ๋วซือไม่ใช่เหรอ
เออเออคือว่า
นำตัวไป เออ คุณชายหกช้าก่อนขอรับ ยังไงซะก็ไม่มีใครเห็นอิงอิงผลักคุณหนูมู่ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะพาคนออกไปโดยไม่มีหลักฐานนะขอรับ <laughs> หากเซินอิงอิงถูกนำตัวไปก็จะผิดใจกับท่านนั้น โรงเตี๊ยมนี้ของข้าคงถูกปิดเป็นแน่ หากเจ้ายังพูดมากอีกคำเดียวแล้วก็ ข้าจะพาเจ้าไปยังจวนตระกูลมู่อีกด้วย ข้าเห็น ข้าเห็นว่าแม่นางผู้นี้ผลักแม่นางมู่ตกลงมาจากชั้นสอง ทำไมพยานยังไม่พออีกหรือไง โมยืนตะลึงอะไรกันอยู่ล่ะ รีบไปแจ้งท่านผู้นั้นซะ แล้วดูว่าตอนนี้จะทำยังไงกันดี เออขอรับ
กลิ่นอะไรน่ะ มึนหัวจังเลย ล้มลง อะ
จิ๋วซือ จิ๋วซือ